วันนี้ได้หนึ่งเดือน อ่ามะเขือเทศ เรา ต้องใส่ปุ๋ยแล้วนี่ เราก็ปุ๋ยของเราเนี่ยคือใช้สูตร อันนี้ฮะ นี่ ไหนวะนี่ แปดยี่สี่ยี่สี่ ของยาร่า ลูกเท่าไหร่รู้ไหม พันเก้า ลูกละพันเก้าผสมกับยูเรีย ยูเรียแปดร้อยฝ่า ส่วนผสมนะ สี่ต่อหนึ่งถามว่าทำไมต้องใส่ยูเรีย มันทำให้เขียวไว แล้วก็เขียวนานเขียวทน นะครับ ซึ่งวิธีการใส่อ่ะเนี่ยวันนี้เด็กๆมันก็จะมาใส่แล้วแล้วแล้วเราจะใส่ให้ดูนะว่าใส่ยังไง ขั้นตอนก็เราก็ต้องคลุกปุ๋ยให้มันเข้ากัน เนี่ย
หนึ่งต่อหนึ่งเหรอ
สี่ต่อหนึ่ง
สี่ต่อหนึ่ง
เอ่อปุ๋ยสูตร สี่ส่วน ยูเรียหนึ่งส่วน นี่นี่มาดูเมื่อกี้มาหยอดไปแล้วลูกน้องมาช่วยทำมานี่มานี่ นี่นะฮะ มะเขือเทศได้หนึ่งเดือนพอดีแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด พอเราปลูกยี่สิบเจ็ดเมื่อเดือนที่แล้ว แต่มะเขือเทศช่วงนี้ฝนมันเริ่มตก เริ่มดูแลยากนิดหนึ่งครับ เริ่ม เป็นโรคเห็นไหมเนี่ย เราก็จะเจาะ เจาะตรงเนี้ย เจาะระหว่างกลางไว้เนี่ยแล้วก็เอาเอาปุ๋ยแหย่เข้าไปตรงเนี้ย ถามว่าทำไมถึงไม่ปล่อยไอ้ตรงน้ำหยด มันเป็นสายน้ำอยู่ตรงนี้มันสิบเซน พอสิบเซนปั๊บเนี่ยปรากฏว่า น้ำพอมันไหลมาเนี่ย ปลายน้ำเนี่ย มันจะไม่ได้ปุ๋ย เราก็ต้องหาวิธีการแก้เอาก็คือการหยอดไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยหยอดเนี่ยเขาหยอดไปเนี่ย หยอดไปเนี่ยเห็นไหมเจาะระหว่างกลางเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเจาะระหว่างกลาง นี่มะเขือเทศหนึ่งเดือนนะครับ มะเขือเทศหนึ่งเดือนใช้ตะข่ายขึง เงียนไปไหน
เข้ากล้องนี่ครับ
อ๋อมึงจะเข้ากล้องกับกูอีกเออกูยอมมึงวะ มึงเป็นดาราหน้ากล้องไปแล้ว อ่าอ่าอ่านี่นะเอียนเขาบอกว่าอยากเข้ากล้อง ส่วนอันนี้เป็น ไวรัสลงเนี่ยเนี่ยไวรัสมันลง แนะนำเลย ถอนทิ้งซะเพราะว่า ไม่ได้เรื่อง มันอาจจะออกลูก ลูกสองลูกแล้วก็ ไปแยกอาหารต้นอื่นด้วย เห็นไหมแต่ช่วงนี้ให้สังเกตว่า มะเขือเทศนี่ใบเริ่มหงิกนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าเพี้ยไฟลง เห็นไหมเพี้ยไฟลง แล้วก็ ผมเพิ่งเอายาลานะครับยาลากับปูนขาวใส่โคนไว้ เนี่ยมึงมึงไปได้อะไรเนี่ย
อ๋อนึกว่าไม้เป็นก่อนจะ
เห็นฮะวิธีการนะครับเราก็ใช้เหล็กนี่นี่นี่เจาะ นี่ ใส่ปุ๋ยตรงกลางเนี่ย อีกประมาณอาทิตย์เดียว เขียวเลยเขียวมากเลยเนี่ย
อ้าวปุ๋ย
เพราะตอนนี้เราต้องมาเร่งดอกและเร่งดอกดอกมาเริ่มออกพอมะเขือเทศได้หนึ่งเดือน นี่นี่ดูนะฮะดูดู ดู ดูนะครับ
เนี่ย
อันนี้เห็นไหม ต้นเนี้ยคือไวรัสลง ถอนทิ้งเลยไม่มันไม่ได้เรื่อง เอาไว้มันก็เปลืองปุ๋ย เปลืองปุ๋ยแล้วก็ เชื้อโรคเยอะด้วย เนี่ยก็เรียกว่าไวรัสมันลง ไวรัสเนี่ยถ้าลงถั่วฝักยาวเนี่ยพังทั้งนี่นี่นี่อันนี้ก็ต้นไวรัสลงเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องไปเสียดายมันเลย เนี่ยแบบเนี้ย นะ มันทำให้ยอดเนี้ย ยอดเหลือง ไม่มียาตัวไหน แก้ได้ เพราะว่าฉีดมาแล้วหลายครั้งมันก็ช่วยไม่ได้มีแต่ว่าไอ้พวกพ่อค้ายามันก็โกหกเราว่าฉีดตัวนี้อยู่อยู่ไม่อยู่แล้วครับ ถ้ามันเป็นปั๊บเพียงแต่ว่าฉีดกันได้อย่างเดียวแต่ถ้าฉีดให้มันหายให้มันยอดพุ่งแบบพวกเนี้ย ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลย ไม่ได้แต่ไม่แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราปลูกทุกหลุม พอมะเขือเทศหน้าฝนเนี่ย แต่แต่เดี๋ยวมันงามอยู่แล้วแต่เดี๋ยวอ่ะ มันก็จะถึงระระดับนี้นะครับอีกประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ อีกอีกประมาณหนึ่งเดือนมันจะมันจะถุงสูงขึ้นเข้ากับตาตาข่ายเลยนะ เห็นต้นขนาดเนี้ยเพราะตรงนี้มันเริ่มออกดอก เริ่มออกดอก พอเราพูดปั๊บพ่อผมมาแล้วพ่อขี่เบนซ์มาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้ว นี่พ่อมาแล้วขับเบนซ์มาแล้ว นี่เห็นไหมฮะ เราเราก็ต้อง อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนี่ย ลืมมา ไปหา เงี้ย เอาปุ๋ยมา อันนี้ผู้ผู้ผู้ช่วยยังไม่มียังไม่มีผัวนะฮะใครสนใจ เอาไปดูแลได้นะครับ ดูดมาวันละห้าเม็ดเองครับ นี่เราใส่ไป เนี่ย นี่ใส่ไปเลย เห็นไหมครับว่า อีกประมาณสัก หนึ่งเดือนและอีกประมาณสัก เดือนกว่า เราคงได้เก็บกันแล้ว เราคงได้เก็บกันแล้วนะครับ แปลงนี้ถ้าราคามะเขือเทศดีๆเนี่ย และถ้ามะเขือเทศมันดกเนี่ยแต่มันก็เริ่มออกออกช่อแล้วเราก็เริ่มต้องใส่ปุ๋ยแล้วไง เห็นไหมออกช่อ แต่อย่างเนี้ยมันมันมันเป็นราครับมันเป็นราเพราะว่าฝนพอฝนมันตกปั๊บเนี่ย เห็นไหมฮะ มันเป็นรา นี่ เราก็ต้องฉีดยานี่ฉีดมันฉีดยาอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ของเก่าที่เป็นเนี่ยมันก็ค่อยแห้งไป ช่วงนี้ ฝนมันตกบ่อยแต่ตกไม่ได้น้ำได้เนื้อ ตกแบบว่า ห้านาทีสิบนาที พอตกลักษณะเนี้ย มันจะส่งผลเสียกับมะเขือเทศ และผักหลายๆอย่าง นะครับ เพราะเชื้อโรคอ่ะมันมากับฝนเอาอะไรหนุ่มเอาปุ๋ยไปล่ะ อ๋อถึงถึงเสร็จร่องยัง
โค้กเนี่ย
ได้กระป๋องพอดีใช่ไหม
เอาน้ำโค้กให้เราเนี่ย
ฮะ
โค้กโค้ก
เห็นไหมบางต้นสวยบางต้นเริ่มเป็นไวรัสแต่ก็ต้องค่อยๆฉีดยากันเด้งเดียวแต่ถ้าต้นตัวเองไม่ต้นนู้นอ่ะ ต้นนู้นก็ไม่ได้เรื่องใช่ไหมพอไวรัสมันลง เราก็ต้องถอนทิ้งเนี่ยยังยังยังไม่ได้ถอน แล้วบางต้นเริ่มเป็นราตาย ทีที เห็นไหมเห็นไหมดูฮะดูทุกคนดูครับดูดูมะเขือเทศระยะหนึ่งเดือน มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งที่ปลูกก่อนหน้าแปลงเนี้ยแต่ว่าแปลงนั้นน่ะช่วงที่เราปลูกปรากฏว่า โอ้โหดูคนเข้ากล้องผมอะ ดูคนเข้ากล้องผมอะ คือตอนนี้ติดกล้องไปแล้วใช่ไหม
ไปดูตรงนู้น
มันมีมันมี เอฟ ซี เองเนี่ยเขาจะโอนตังค์ให้ล้านหนึ่งอะฝากบัญชีใครเดีย
ทีวี
เอาบัญชีบีนะ เดี๋ยวเขาน่าจะโอนมาให้วันนี้นะ
ได้
เดี๋ยวตอนตอนเย็นมาช่วยบีกับไอโยนะ
จ้ะ
ระวังมันอมนะผู้ผู้ผู้จัดการมึงเนี่ย นี่ฮะนี่คือมะเขือเทศหนึ่งเดือนแล้วผมจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งแปลงนั้นอยู่ที่ประมาณเดือนฝ่าแต่ว่าแปลงนั้น มันตายเยอะผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งไปซ่อมด้วย ซ่อมหมดไปเยอะเลย ดู ไอ้นัทมันใส่ปุ๋ยเออมันใส่ได้อยู่ เห็นไหมฮะ มะเขือเทศหนึ่งเดือน เดี๋ยวอีกประมาณ ทุกๆอาทิตย์เราจะมาอัปเดตกัน ว่าต้นมันสูงขนาดไหนแต่ผมบอกแล้วว่าต้นสูงนี่แหละฮะประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้เลยนะครับ
เกือบมิดหัวนะ
มิดมิดแน่นอนมิดแน่นอน มิดแน่นอนฮะ โอเคครับเดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งต่อไปเลย